ท่านสุดท้ายคุณวัชรชัยคุณเก่ง18 ปี
ครับผม
คุณเก่งไปทราบได้ยังไงว่าตัวเองเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวฮะ
อ๋อตอนแรกก็เป็นต่อมน้ำเหลืองที่เราบริเวณต้นคอประมาณ4-5 ลูกครับ
มันโต
โตขึ้นครับเท่าลูกมะนาวครับ
ปูดขึ้นมาเลย
ครับผม
ตอนแรกคิดว่าเป็นอะไร
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นอะไรแม่แกไปเห็น
อืม
ว่าเป็นก้อนเนื้ออยู่
อ่าฮะ
ก็เลยพาไปหาหมอ
ครับ
หมอตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวครับ
คุณหมอวินิจฉัยแล้วให้วิธีการรักษายังไง
ก็นอนโรงพยาบาลอยู่ปีหนึ่งเต็มๆครับ
ให้นอนโรงพยาบาลปีหนึ่ง
รักษาด้วยยาเคโมพวกนี้ครับ
คีโมนะฮะอาจารย์ครับปกติแล้ว คนที่มีความผิดปกติที่ต่อมน้ำเหลืองแบบนี้เนี่ย มันบ่งบอกถึงอาการของโรคอะไรบ้างฮะ
ก็หลายอย่างต่อมน้ำเหลืองอักเสบมันก็ ปูดออกมาได้นะฮะอย่างมะเร็งเม็ดเลือดขาวนี่ก็มันก็บอก
ก็เป็นไปได้
ต่อมน้ำเหลืองนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่จะบอกนะฮะ
อืม อืมวิธีการรักษาก็คือจะต้อง
ก็ถ้าเป็น
เคมีบำบัด
มะเร็งเม็ดเลือดขาวก็ใช้เคมีบำบัดเนี่ยเพราะว่าเราไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เนื่องจากมันสร้างมาจากไขกระดูกใช่ไหมฮะแต่ว่าการสร้างเม็ดเลือดนั่นน่ะ
อืม ครับ
มันสร้างเม็ดเลือดที่ผิดปกติ มันไม่ใช่
ซึ่งปกติเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะต้องเป็นตัวทำลาย
คือถ้ามันปกติเป็นเซลล์ปกติก็เป็นตัวป้องกันร่างกาย
อ่าฮะ
แต่ถ้ามันสร้างผิดปกติขึ้นมาเมื่อไหร่ตัวเนี้ยจะไปเบียดบังเม็ดเลือดอื่นๆทั้งหมด
อืม
ก็คือมันจะไปแทนที่คือแทนที่จะสร้างเม็ดเลือดที่ปกติมันสร้างอันสิ่งที่ผิดปกติออกมา
ครับ
เพราะฉะนั้นจำนวนเม็ดเลือดขาวที่ปกติก็จะลดลงโดยเฉพาะเกล็ดเลือด เกล็ดเลือดก็
ผลมันจะคืออะไรฮะ
ผลก็คือจะซีดนะฮะเป็นจ้ำอ่อนเพลีย ทานอาหารไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คืออาการที่จะออกมาหลังจากคนที่
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองบวมอักเสบนะฮะ
ครับผม
ให้คีโมไปกี่ครั้งฮะ จำได้ไหม
ก็ประมาณ4-5 ครั้งได้ครับ
4-5 ครั้ง
แล้วจะมีการ สายแสงด้วยครับ
ฉายแสงด้วย
ครับผม
แล้ว มันดีขึ้นไหมปีหนึ่ง
ก็อาการก็ยังทรุดอยู่นะครับช่วงปีนี้
ก็นอนอยู่โรงพยาบาลตลอด
ครับ
ต่อมน้ำเหลืองเล็กลงไหม
ก็เริ่มยุบลงครับจนกว่า
เริ่มยุบลงแต่ร่างกายไม่ได้ดีขึ้น
ครับ ก็ร่างกายไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ครับ
จากการฉายแสงเคมีบำบัด
ครับผม
มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นไหมร่างกายหรือแย่ลง
ก็แย่ลงกว่าเดิมครับ เพราะว่าร่างกายผอมมากเลย
อืม
จากน้ำหนัก20กว่าโลนี่เหลือประมาณ15-16 กิโลช่วงนั้น
โอ้ เหลือจาก20กว่าโล
ตอนนั้นประมาณ10กว่า
เหลือ10กว่าโล
ยัง เป็นเด็กอยู่นะ
คือตอนนั้นอายุก็18 18 19เอ้ยตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นยังอายุประมาณ12ครับ
12ขวบตอนนี้18 ตอนประมาณ12เนี่ยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนอนอยู่ปีหนึ่งนะครับจาก20กว่าโล
ครับ
เหลือ10กว่าโล
ครับ
ก็น้อยนะฮะ10กว่ากิโลก็น้อยมากแล้วแต่ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับช่วงนั้น
หมอบอกมีโอกาสหายไหม
ก็แกบอกว่ามีโอกาสหาย
อ้าวก็ยังดี
คือปกติถ้าเป็นแบบที่เราเรียกว่า acute leukemia เนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะมียา โดยเฉพาะในเด็กเนี่ยโอกาสหายจะมีเยอะ
อืม
หรืออีกทีนึงถ้าเกิดไม่หายเขาก็อาจจะเปลี่ยนไขกระดูกเอาจากพ่อแม่หรือญาติญาติที่ไขกระดูกเข้ากันได้ อันนี้ก็จะหายขาดเลย
แต่ยากนะอาจารย์กว่าจะแมทช์เนี่ย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ผมมีเพื่อนที่ลูกชายเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอย่างนี้เหมือนกัน แต่ก็รักษาด้วยการแมทชิ่งของไขกระดูกเนี่ยโอ้โหไม่ง่ายนะฮะ ซึ่งต้องมีลูกคนที่สอง จงใจมีคนที่สามเพื่อจะเอามารักษาอีกก็ไม่แมทช์อีกนะฮะแต่อย่างกรณีนี้ก็คือรักษาคุณหมอบอกมีโอกาสหาย
ครับ
โอ้แล้วจากปีหนึ่ง นอนอยู่ปีหนึ่ง
ครับ
คุณหมอบอกจะออกจากโรงพยาบาลได้สักเมื่อไหร่ฮะ
ก็ประมาณปีหนึ่งครับ
ประมาณปีหนึ่ง
ครับผม
ผ่านไปเคมีครบ
ก็
ฉายแสงครบ
ตามคอร์ดเขาครับ
พอครบแล้วยังไงฮะ
ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งขอหมอจะนัดครั้งหนึ่ง
อ๋อตอนนี้ให้กลับบ้านได้ละ
มาตรวจเลือด ครับผม
อาทิตย์หนึ่งกลับมาตรวจครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วร่างกายดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับก็ประมาณตอนนี้รักษามาประมาณ5-6 ปีแล้วครับ
5-6 ปี
ครับผม
ไปไหนมาไหนได้
ได้ครับ
ไม่ต้องฉายแสงละไม่ต้องคีโมละ
ครับแค่ไปตรวจร่างกายอย่างเดียว
แค่ไปตรวจร่างกายอย่างเดียวแล้ว
ครับ
ทำไมถึง เนี่ยฮะจะต้อง พึ่งหรือว่ามาทำความรู้จักกับบิม
อ๋อ ช่วงนั้นผมมีอาการเกล็ดเลือดต่ำนะครับก็เลย
อืม
จะไปถอนฟันปวดฟันด้วยก็เลย เหงือกมันบวมก็ ไปถอนฟันหมอไม่ถอนให้ครับ
ไปถอนฟันหมอไม่ถอนให้
ครับเพราะเขากลัวว่าถ้าถอนแล้วเลือดจะออกไม่หยุดนะครับ
อ๋อคุณหมอเขา เอ๊ะแล้วคุณหมอรู้ได้ไงว่าเกล็ดเลือดต่ำ
เพราะผมบอกเขาว่าเป็น โรค มะเร็งไงครับ
อืมอืมเราบอกคุณหมอก่อน
ครับ
ว่าเราเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอยู่นะ
ครับผม
คุณหมอก็เลยบอกว่าจะเจาะเลือดไปตรวจ
ครับผม
พอตรวจแล้วเกล็ดเลือดต่ำก็เลยไม่ถอนฟันให้
ครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีโรคประจำตัวเวลาจะต้องไปหาหมอก็ต้องควรบอกนะครับว่าตัวเองมีอาการอะไร แล้วยังไงฮะ
ก็ได้พบกับนาจิเนี่ยครับเขาแนะนำไปถึงเขาเห็นผมตัวซีดอะไรแบบนี้ครับ
อืม ครับ
เขาก็แนะนำให้ผม
ให้ลองกินบิมสีเขียวดู
ครับผม
นะครับแล้วคุณจิทราบได้ยังไงว่ากินบิมสีเขียวแล้วมันจะช่วยเรื่องเกล็ดเลือด
ตอนที่ไปเห็นนะคะเพราะว่าสงสารนึกว่าเหมือนลูกนะ เขามายืนอยู่นั่นพอดีจิก็เห็นว่าเป็นเด็กใต้ด้วยกันใช่ไหม
ครับ
เราด้วยศรัทธาก็บอกว่าอ้าวเป็นไงเนี่ยถึงเป็นอย่างเงี้ยจับปุ๊บแล้วเขาเย็น เย็นหมดแล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นอย่างนี้เขาเล่าให้ฟังเรานึกในใจว่า เด็กอายุแค่นี้เราจะปล่อยไว้ได้ไงอะไรเงี้ย
อืม
ทานตัวนี้นะลูกถ้าทานไปแล้วเดี๋ยวน้าจิจะไปดูทุกอาทิตย์ ทุกครึ่งเดือนเนี่ยน้าจิมาดูอาการหนูนะ
อืม
คือแบบความรักความห่วงใยหนูก็ไปดูเอาเขาก็ดีขึ้นเมื่อก่อนนะคะตานี่ถลนออกมาเนี่ยตาก็จะถลนแล้วก็หน้านี่จะดำปีเลยนะไปเห็นครั้งแรก
อืม
บอกว่าโอ้ย ไม่อยากให้เด็กคนนี้เป็นอะไรเลยนึกในใจนะ
ครับ
เราต้องช่วยเราต้องเอาบิมตัวนี้ไปให้กินบอกเขากินจีก็พยายามขับรถไปดูเขาทุกครั้ง
อืม
เขาดีขึ้นเขาก็วันเกิดวันอะไรก็บอกก็เลยกลายเป็นลูกชายคนหนึ่งเลยคือทุกวันนี้ก็ ทุกอย่างดูแลเขาให้
ครับครับ
เขาก็มาบอกว่า อ้าวทำไมน้องเก่งหน้าตาใสขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ตอนแรกหน้าตาน่ากลัวมาก ตาถลนแห้งคือเห็นนั่นเนี่ยแม้ทั้งเล็บเนี่ยค่ะ จับมือเขาอย่างเงี้ยพอตอนจับนะ แบบเย็นเจี๊ยบพอจับตรงนี้เสร็จแล้วก็เลยกอดเขามาไว้บอกว่าน้องเก่งทำไมน้องเก่งถึงขนาดนี้เหรอเขาบอกเขาไม่มีแรงตอนคืนก็นอนไม่หลับแล้วก็คือ เขาเพลียร่างกายก็อ่อนเพลียเราก็นึกในใจนะพ่อแม่ก็ต้องส่งลูกมาทำงานถ้าไม่ทำงานเราก็ไม่ช่วยเหลือพ่อแม่ก็ใครจะช่วยเหลืออย่างเงี้ย
อืม ครับ
เรานึกในใจว่าถ้าเราช่วยเหลือได้
ก็ช่วยเหลือเพื่อ
เราช่วยเหลือเถอะเพราะว่าใน
มนุษยธรรมอะครับอืมก็เลยให้เขาทานสีเขียวเข้าไปทานยังไงครับเก่ง
ใช่
ก็ทานวันละ4
ทาน
เม็ดนะครับ
วันละ4 เม็ดเลย
เช้า2ก่อนนอน2 ครับ
ก่อนนอนสองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตอนนี้ก็อาการดีขึ้นก็ จากผิวพรรณก็ดีขึ้นครับ
ตอนทานตอนนั้นทานอยู่นานแค่ไหนเพราะว่ายังปวดฟันอยู่ด้วยใช่ไหม
ครับ
ฟันก็ปวดอยากให้มีเกล็ดเลือด
ครับเหงือก ครับ ก็เลยทานประมาณได้ อาทิตย์หนึ่งอะครับก็เลยเหงือกก็เริ่มแห้งลงก็อาการปวดฟันก็ไม่เจ็บครับ
หายไปด้วยเลย
ครับผม
ก็ไม่ต้องไปถอน
ครับตอนนี้ยังไม่ถอนเลยครับ
เออ รักษาฟันได้ด้วยนะอาจารย์นะเออเอาสิ จากความเข้าใจของคุณเก่งกับคุณจิเรื่องเกล็ดเลือดอาจารย์อธิบายยังไงดีครับ
ครับก็ คือแคปซูลเนี่ยนะครับ เราพบว่ามีความสามารถในการสร้างเกล็ดเลือด ค่อนข้างจะชัดเจน ตอนที่มีผู้ป่วยที่ทำคีโมอยู่ แล้วเขาก็เกล็ดเลือดต่ำเม็ดเลือดขาวก็ลดนะครับซึ่งตามปกติหมอก็จะให้ยาเพิ่มเกล็ดเลือดนะครับ
ครับ
ซึ่งบังเอิญว่ารายที่เรารู้จักเนี่ยเป็นอาจารย์ ที่มช.ที่เรารู้จัก แล้วก็คงจะมีความเชื่อในผลิตภัณฑ์ของเรามั้งเขาก็กินระหว่างที่ทำคีโมเนี่ยก็กินแคปซูลของเรา4 เม็ด
ครับ
หมอก็แปลกใจว่าไม่ต้องไปเพิ่มยาเพิ่มเกล็ดเลือด
อืม
ไม่ต้องไปกินยาเพิ่มเม็ดเลือดขาว
ครับ
นะครับก็เพิ่มขึ้นมานะฮะ จากนั้นมาเราก็พยายามที่จะดูแลดูศึกษาตามนะฮะตามผู้ที่ทำคีโมนะฮะ แล้วก็ให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา อาการข้างเคียงของคนที่ทำคีโมของคนผู้ป่วยมะเร็งนะครับ
ครับ
อาการข้างเคียงเหล่านี้มันลดลงไปหมดเลยนะครับเม็ดเลือดขาวก็เพิ่มขึ้นมาเกล็ดเลือดก็เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นฟันธงได้ค่อนข้างจะชัดเจน
อืม
เราสร้างเกล็ดเลือดอย่างรวดเร็วนะครับส่วนว่ากลไกในการสร้างเกล็ดเลือดอย่างไรต้องขอเวลาศึกษาหน่อยแต่สร้างแน่ๆสร้างแน่ๆ
ครับ อาจารย์ครับความรู้ให้กับคุณผู้ชมด้วยเกล็ดเลือดปกติของคนร่างกายแข็งแรง อยู่ที่ เท่าไหร่
150,000
ประมาณ 70,000 ถึง 80,000ประมาณนี้ครับ
70,000 ถึง80,000 หน่วยเป็นอะไรฮะ
ค่ะ ต่อเดซิลิตรหรือว่าต่อ ฮะ150,000เหรอ
ประมาณแสนใช่ไหมฮะ
จำไม่ได้ค่ะ
แต่มีเยอะไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ไม่มี
เยอะเกินไปก็ไม่ดี
เยอะไปเกินเยอะเกินไปก็ไม่ดีฮะประมาณสัก150,000นี่ก็
อ๋อ อ๋อฮะแต่พอเวลาเป็นคนป่วยก็จะตกลง
ครับ ครับ
หรือคนที่ภาวะให้
อย่างกรณีของเก่งนี่เดิมทีมัน70,000ใช่ไหม
ครับ
80,000 แล้วก็ไปเป็น
80,000 ก็บอกอยู่
80,000ครับ
120,000ใช่ไหมครับ
ครับผม
เออ
ก็ประมาณอีกสักพักหนึ่งนี่กินไปนานเท่าไหร่แล้ว
ก็ประมาณ3 เดือนแล้วครับ
3 เดือนกินแคปซูลของเรา3 เดือน
ครับ
โอเคมันก็จะสร้างเพิ่มไปเรื่อยๆนะประมาณสัก150,000ก็จะแข็งแรงมากๆครับ
อืม ครับซึ่งก็นั่นจะทำให้คนที่ป่วยเป็นมะเร็งที่จะต้องผ่านการฉายแสงเคมีบำบัด
ครับ ผม ครับผมคิดว่าสาเหตุที่เขาอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอาจจะเม็ดเลือดขาวต่ำด้วยนะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
เม็ดเลือดขาวดูวัดดูว่าเท่าไหร่พอกินไปเรื่อยๆมันจะสร้างไปเรื่อยๆครับ
อืม ยอมรับโดยความรู้สึกตัวเองไหมว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่บิมเข้าไปแล้ว
อาการเริ่มดีขึ้นครับ
อืม
ก็อาการปวดฟันพวกนี้ก็หาย
สุขภาพรวม
ก็สุขภาพก็ดีขึ้นยกของหนักก็ได้ครับ
ๆอืม
ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ
อืมอาการอ่อนเพลีย
ก็ตอนนี้ก็นอนหลับสนิท
นอนหลับสนิทดี
ครับผม
นะครับ
ครับ
ก็
ผม ผมอยากจะบอกว่างี้ครับ ระหว่างที่อยู่นอนอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ปีหนึ่ง
ครับ
หมอก็คงพยายามเต็มที่ มีทั้งคีโมทั้งฉายแสงนะครับ
ครับ
แล้วก็คงจะหมดคอร์สเขาละนะครับ
อืม
ก็คงได้ออกมาแต่ว่าอาการคงจะดีขึ้นแต่อาจจะ
ครับ
ไม่ดีขึ้นเต็มร้อย
อืมฮึ
นะครับ แคปซูลของเราก็เพียงเข้าไปช่วยเพิ่มนะฮะความสามารถในการจัดการกับเซลล์มะเร็งที่หลงเหลืออยู่
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าร่างกายที่แข็งแรงขึ้นก็เกิดขึ้นจากตรงนี้ส่วนหนึ่ง
อืม
ส่วนที่2เม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นเกล็ดเลือดเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ติดเชื้อน้อยลงนะครับ
ครับ
ก็อยากจะบอกเข่งว่าอย่าเพิ่งเราหยุดนะ
ครับ
4แคปซูลอาจจะยังไม่พอ เอา6แคปซูลเลยเป็นไง6 แคปซูลไปแล้วก็เมื่อดีขึ้นแล้วก็อย่าเพิ่งหยุดนะฮะกิน4แคปซูลไปสักปี2ปีนะ
อืม
ครับ
เพื่อให้มันแน่ใจว่า
ครับ
ไอ้เซลล์ ลิวคีเมียเนี่ยมันหายไปจากร่างกายของเราเลยนะ
มะเร็ง อืม
มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
ครับก็เป็นความรู้ฝากถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ